สวัสดีครับ ร้านกรนะครับ เรียนลูกค้านะครับ ลูกค้าที่ถามในใน YouTube แล้วผมไม่ตอบนะครับ ลูกค้าทัก Facebook มาได้เลยนะครับ Facebook Shopee Lazada ไอ จี My Line Shop YouTube นะครับ อ่า ผมทำคลิปขึ้นมาเพื่อให้ลูกค้าได้ดูสินค้าจริงๆนะครับ เป็นๆนะครับ ถ่ายในร้านนะครับ ทุกรูปผมถ่ายในร้านนะครับ ถ้าลูกค้าถ้าถ้าถ้าลูกค้าทักมาแล้วผมไม่ตอบใน YouTube ลูกค้าทัก Facebook มาได้เลยนะครับ ชื่อเดียวกันครับ kron Converse Vans นะครับ ทุกอย่างเลยนะครับ Facebook ก็ kron Converse Vans YouTube ก็ kron Converse Vans นะครับ ตัวนี้เป็นหนังนะครับ เป็นเป็นกะโหลกนะครับ น่าจะเป็นรูปเท้านะครับ ไม่ใช่เป็นรูปมือ หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ เหมือนจะเป็นมือมากกว่านะครับ เป็นหนังนะครับ ตัวนูนนะครับ ตรงนี้นูนนะครับ แล้วนิ่มด้วยนะครับ หนังนิ่มนะครับ ตัวนี้ไม่มีขอบ ไม่มีขอบดำนะครับ ดำหมดเลย ยางยืด ยางยืดก็เป็นดำนะครับ นวมดำ ข้างใน ข้างในนวมนี่จะกึ่งกึ่งผ้ากึ่งกึ่งหนังนะ ผมเรียกไม่ถูกนะลูกค้า แต่ผมว่าโอเคไม่กัดเท้านะครับ ถ้าเป็นหนังอาจจะกัดนะ เวลาใส่มันจะสีสีนะครับ ป้ายเป็นอย่างนี้นะครับ พื้นครับ ตัวพวกนี้ผลิตครั้งเดียวครับ ของแท้ไม่ผลิตตลอดนะครับ ตัวนี้ผมยังไม่เห็นของปลอมนะลูกค้า ตัวนี้ผ่านผ่านการตรวจสอบโควิดมาแล้วนะครับ <laughs> ผมแย่เล่นนะครับ ประเทศอะไร ประเทศจีนครับผม ถ้าเป็นพวกนี้ประเทศจีนผลิตประเทศอื่นก็จะไม่มีผลิตนะครับ เพราะเป็นแฟชั่น ไม่เหมือนรุ่นคลาสสิก มันก็เหมือน Converse อะรุ่นคลาสสิกคือรุ่นคลาสสิกที่เขาเรียกว่าผลิตตลอดนะครับ ก็จะเปลี่ยนประเทศไปเรื่อยๆนะครับ ทุกอย่างก็เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเทศอะไรผลิตก็คือเหมือนกันนะครับ ราคานะครับ ราคาไม่แพงนะลูกค้า สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ผมว่าไม่แพงนะ เพราะว่าอะไรครับ รุ่นธรรมดาเป็นผ้าก็ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แล้ว ตีซะ สองพัน เพิ่มอีก ห้าร้อย ลูกค้าได้หนังและเป็นรุ่นได้ได้เป็นรุ่น limited ด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับ ร้านกรนะครับ สวัสดีครับ